สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกม gta san Andreas กับผม CJ โคตรหล่อโคตรเท่โคตรเฟี้ยว สำหรับวันนี้ผมก็จะมาเป็นเด็กส่งพิซซ่าหนึ่งวันในเกม จี ที เอ นะครับเนื่องจากไม่มีคอนเทนต์อะไรจะทำแล้วนะครับผมในเกม จี ที เอ นะฮะนอกจากการรีวิวรถนะครับผมวันนี้ก็ไม่เชิงมารีวิวรถหรอกนะครับผมแต่ก็จะรีวิวให้ทุกคนได้ดูกันสักนิดนึงเพราะว่าวันนี้ มากับรถคู่ใจนะครับผมนะที่เราจะไปทำงานหาเงินเลี้ยงชีพของเราด้วยการวิ่งพิซซ่านะครับผมใครอยากกินพิซซ่าโทรสิบเอ็ด สิบสองได้เลยนะครับโอ้โหอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่สปอนเซอร์นะครับ <laughs> อันนี้มันเอ่อเป็นแบบว่าอ่าเขาเรียกว่าอาชีพในเกมนะครับผมวันนี้ก็รถคู่ใจมานะครับผมเป็นเวฟอ่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ สีขาวโลทองเบาะแดงโคตรเท่โคตรหล่อโคตรเฟี้ยวนะครับ <laughs> จะเท่จะหล่อจะเฟี้ยวไปไหนวะเนี่ย อ่าสักครู่หนึ่งผมปรับมุมกล้องใหม่นะครับผม ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปส่งพิซซ่ากันเรื่อยๆนะครับผมตามเมืองนะครับผมก็ขับเล่นชิวๆนะครับผมใครไม่มีอะไรดูก็สามารถมาดูผมทำงานทำอาชีพในการ หาเงิน ในอ่าแบบว่าใช้จินตนาการในการหาเงินในเกมนะครับผมใครไม่มีอะไรดูก็ดูผมได้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอเคครับทุกคนครับไปเดี๋ยวเดี๋ยวไอ CJ มันมองใครวะอ้าวมองคุณยาย สวัสดีคุณยาย โอ้คุณยายมาออกกำลังกายเหรอครับเนี่ย
ใช่จะหลานยายมาออกกำลังกายเด้อ
โอ้ครับยายครับยายโอเคผมจะไม่กวนยายแล้วไปได้เวลาที่เราจะเริ่มไปทำภารกิจแล้วจริงๆถ้ามันมี skin ตัวละครเออจะว่าไปเวลาผมเปลี่ยน skin ตัวละครในเกมแล้ว เกมผมมันเด้งครับผมเลยไม่ได้อ่าไม่ได้ทำ skin ตัวละครมาด้วยนะครับก็เลยเอาเป็น skin ตัวละคร CJ ในการเล่นซะเลยนะครับผม โอเคครับผมร้านแรกที่เราจะไปส่งนะครับผมเป็นร้านพิซซ่าตรงนี้ครับอ่า นี่โอเคครับผมไม่มีใครโทรมานะแต่ ผมอยากไปส่งอ่ะทำไม เออไม่มีใครโทรมาแต่อยากไปส่งเว้ยห้าวเว้ย เป็นไงโอ้โหเอารถแต่งมาวิ่งพิซซ่าโคตรเท่ ไปครับผมครับ การส่งพิซซ่าให้กับเจ้าแรกครับ งานนี้เราต้องรวยนะครับผมโอ้โหส่งพิซซ่าจะหวังรวยเลยได้ไงวะเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ส่งพิซซ่ามันต้องมีการหมอบครับ นี่ <laughs> โอ้เด็กส่งพิซซ่าที่เร็วที่สุดครับผม นี่ ครับธรรมดาโลกไม่จำครับ ไปตรงไหนนี่ไงโอ้โหร้านพิซซ่าป้ายโคตรใหญ่ พิซซ่ามาส่งแล้วครับ ถึงที่เลยเออไปแล้วก็เอาพิซซ่าเข้าไปส่งในร้าน โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันเป็นร้านพิซซ่าเดี๋ยวผมขับมอเตอร์ไซค์มาส่งพิซซ่าเนี่ยจริงๆร้านแบบนี้มันควรจะมีเยอะกว่ารถผมอีก <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าในสต็อกมันหมดแล้วนะครับ ผมเลยจำเป็นต้องออกมาส่ง สวัสดีครับผม ผมเอาพิซซ่ามาส่งแล้วนะครับโปรดรับไปด้วย อ้าวทำไมไม่เห็นรับเลยอ่ะ เออ ใช้จินตนาการในการเล่นเอานะฮะ ไม่ใช่อะไรนะครับ หลังจากที่เราอ่าส่งพิซซ่าเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาทำการซื้อพิซซ่ากินด้วยนะครับ <laughs> อะไรวะเนี่ย อ่า ผมขอเมนูเด็ดๆ อ่า อันไหนวะ มันเลื่อนตัวไหน อ๋อ ผมขอเมนูเด็ดๆได้เลยไหมครับ เอาพิซซ่าแบบชุดพิเศษ อ่า นี่แหละถูกใจผมเลย สิบดอลลาร์ครับผม สามร้อยกว่าบาท โอ้โห ขอบคุณครับผมท่านพี่ อ่า หลังจากที่เราส่งพิซซ่าเสร็จนะครับผม เราก็กินพิซซ่าด้วยนะครับผมนะ จะได้ไม่ต้องไปเปลืองเงินซื้ออาหารกินที่อื่นนะครับผม มันจะเปลืองเงินหรือมันจะไม่มีเงินเก็บนะครับ โอเคครับผม ร้านแรกเสร็จสิ้นนะครับผม ร้านต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมขอดูในแผนที่ก่อนว่าร้านต่อไปอยู่ตรงไหน ในเมืองนี้ไม่รู้ว่ามีร้านพิซซ่าอ่าให้ส่งกี่ที่นะทุกคน มันไม่ มันไม่น่าจะมีแล้วปะเดี๋ยวผมไปส่งตรงนี้ก็ได้นี่ ตรงร้าน เค เอฟ ซี ไป เดี๋ยวเดี๋ยวไปส่งพิซซ่าที่ร้าน เค เอฟ ซี มันยังไงวะเนี่ย ไม่เป็นไร ให้ทุกคนใช้จินตนาการในการรับชม ผมจะใช้จินตนาการในการเล่น และเราจะผ่านอุปสรรคนี้ไปด้วยกัน รู้สึกว่าเราจะต้องขึ้นสะพานตรงนี้มานะครับ CJ เด็กพิซซ่าที่ไวที่สุด นี่ครับผมหมอบใส่เลย เอ้าถึงแล้วนี่หว่า เข้าโค้งแบบ ซี บี อาร์ เป็นไง เด็กส่งพิซซ่าที่ไวที่สุด เอ๊ะ มีคนมากิน เค เอฟ ซี แต่มีคนโทรมาสั่งพิซซ่าครับ นี่ครับ <laughs> มาส่งพิซซ่าที่ร้าน เค เอฟ ซี ครับ เอาว่าไง เอาเอ่อ โปรดรับพิซซ่าของผมไปด้วยเถิด โอเค อันนี้จะเป็นการมอบส่งพิซซ่าให้กับอ่าคนขาย เค เอฟ ซี <laughs> อะไรวะเนี่ย มันว่างกันเลยขนาดนั้นวะเนี่ย มาทำอะไรวะเนี่ย คือตอนนี้ผมทำอะไรอยู่เนี่ย โอเคครับ หลังจากที่เราส่งพิซซ่าร้านที่สองเสร็จแล้วครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันร้านต่อไป รู้สึกว่าจะมีคนโทรมาสั่งพิซซ่าอีกแล้วนะครับ ทุกคนที่ร้านขายปืนนะครับ ต่อไปครับร้านขายปืน <laughs> คนขายปืนอยากกินพิซซ่าครับ เราต้องไปให้เร่งด่วนที่สุดไม่งั้นเราอาจจะโดนปืนยิงตายได้ ไปหมอบไปเลย <laughs> แบบนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวพิซซ่าหกรีบรถขึ้นมา ไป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  ไปช้าเดี๋ยวโดนดูครับผม โอเคครับ เราน่าจะมาถึงแล้วนะครับ ตรงไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวทางเข้าร้านอยู่ไหน อ๋อ เราจะเป็นทางนี้นะครับผม เอ้าเดี๋ยว ทางเข้าร้าน ร้านขายปืนอ๋อ ตรงนี้มันไม่ใช่ร้านขายปืนอันนี้มันที่ลองยิงปืนเนี่ย เฮ้ยผมน่าจะมาผิดที่แล้วแหละ แล้วมันไม่มีร้านขายปืนที่มันเข้าไปได้อะ รู้สึกว่าจะไม่มีนะครับอ๋อนี่ไงโอ้โหผิดร้านผิดร้าน ขอโทษเอ้ยผมก็ลืมไป เนี่ยทุกคนเนี่ยมันมี skin ตัวละครเนี่ยตัวละครส่งพิซซ่าเนี่ยแต่ผมเปลี่ยน skin ไม่ได้ครับถ้าเปลี่ยนแล้วเกมผมมันจะหลุดทันทีเลยครับถ้าผมเปลี่ยน skin ตัวละคร อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมผมเข้าไม่ได้อ่า เอาพิซซ่ามาส่งพิซซ่ามาส่งแล้วครับ โอเคครับผม พิซซ่ามาส่งเรียบร้อยครับผมอ่ะรับไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม เสร็จแล้วครับผมลูกค้ารายที่สามสำหรับวันนี้ครับรายต่อไปรู้สึกว่าจะโทรมาไกลซะเหลือเกินนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตดูแผนที่ก่อนอ่าลูกค้าสั่งพิซซ่าอยู่ที่อ่านอกเมืองนะครับผมเป็นร้านที่แบบเป็นหมู่บ้านอยู่นอกเมืองตรงนี้ครับค่อนข้างจะไกลมากเลยครับ โอเคครับผมจะไม่ทำให้ลูกค้าผิดหวังด้วยเว็บร้อยยี่สิบห้าไอโลทองเบาะแดง เราจะไปด้วยความเร็วสูง ไปครับทุกคนครับ ไม่ครับผมยกล้อ <laughs> โอ้ยเบรกเบรกเบรกนั่นไงว่าแล้วไงโอ้โหพิซซ่าหกหมดเอารีบรถขึ้นรีบรถขึ้น โอ้โหเดี๋ยวพิซซ่าหก นี่นะครับธรรมดาครับผมเด็กส่งพิซซ่าที่โหดที่สุด เร็วที่สุดด้วยนะ เบาเบาเบา เอ่อใช่ทางนี้หรือเปล่าวะเนี่ยไม่รู้อะลองขับไปก่อน มันมีทางแยกออกไปซ้ายไหม อ่ามี ตรงนี้ออกไปซ้ายได้ เดี๋ยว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 แล้วมันจะลงไปยังไงวะเนี่ย อ๋อผมรู้แล้วผมรู้ทางไปละ ยาฮู หมอบใส่ครับผมหมอบใส่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> เอ้า ดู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  อุ้ยชิบหายแล้วท่านผู้ชมครับรถพิซซ่าผมจมดิน เอาเอาขึ้นไงล่ะทีเนี้ย อ่าอ่าผมจะเอาขึ้นไงวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> อะไรวะเนี่ยแล้วไปส่งพิซซ่าแบบนี้มันไม่ได้นะ CJ อ๋อขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอเค ยกล้อโชว์หน่อย เด็กส่งพิซซ่าที่โหดที่สุด ผมชอบท่านั่งมากเลยอย่างเท่ครับเป็นไง อย่างเฟี้ยว อ้าวรอบตัดด้วยเป็นไง เราต้องไป ส่งให้ลูกค้าทันใจนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าเดี๋ยวแบบ เราเราจะไม่ได้ทิปครับเพราะว่าการทำงานอยู่ที่อเมริกาเนี่ยถ้าเราทำงานได้ดีแบบว่าตรงต่อเวลาหรือว่าเร็วยิ่งเร็วยิ่งดีนะครับเราจะยิ่งได้ทิปเยอะนะครับผม อ่ามัวแต่ภาค ลงทางนี้เลยครับ จากนั้นดิฟครับผมดิฟ อ่าตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงร้านพิซซ่านอกเมืองแล้วนะครับผม ตรงไหน นี่ไงร้านพิซซ่า โอเคโอ้ยรอค้างรอค้าง โอเค ไปแล้วเราเข้าเอาพิซซ่าไปส่งครับ มาแล้วครับพิซซ่ามาส่งแล้วถึงที่แล้วดื้อนี่รับไปเลยครับผม นี่ครับผมพิซซ่าถาดใหญ่ถุยกูไม่ได้จะกินนะครับเอามาส่งให้โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการส่งพิซซ่า สำหรับ ร้านพิซซ่าที่อยู่นอกเมืองนะครับผมแล้วต่อไปนะครับผมท่านผู้ชมครับตอนนี้ลูกค้าเราโทรมาบอกให้ไปส่งพิซซ่าที่เมืองอีกเมืองหนึ่งครับผมซึ่งอยู่ไกลมากครับโอ้โหอยู่ที่เมืองด้านบนเลยครับท่านผู้ชมไปทุกคน รถเราแรงได้ใจอยู่แล้วครับผมไม่ต้องกลัวนะครับผมว่าจะไปไม่ทันเวลา ไปเดี๋ยวผมต้องหาทางไปก่อนว่ามันไปทางไหน ตอนนี้ผมอยู่ที่ไหนวะอ๋อนี่ไงนี่คือทางไป โอ้ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเย็นละ เราจะต้องรีบไปครับผมอย่าให้มันมืดครับเดี๋ยวลูกค้าจะ ด่าเรา ซิ่งครับผมซิ่ง หมอบจังหวะนี้ต้องหมอบยาวๆเด็กส่งพิซซ่าที่โหดที่สุด <laughs> เป็นไง โอ้ทันใจแน่นอนไม่มีผิดหวังครับส่งพิซซ่ากับ CJ บิดยาวๆอุ้ยอุ้ย โอ้ยอุ้ย อุ้ย นี่เราล้มไปกี่รอบแล้ววะเนี่ยโอ้โหสงสัยพิซซ่าจะเละหมดแล้วมั้งเนี่ย ไม่เป็นไรครับผมพิซซ่าของเราเนี่ยเรียกได้ว่าถังเก็บพิซซ่านี่แบบ อย่างกับแบบเกาะไอรอนแมนครับผมพังยากครับผม เออผมบอกเลย พังยากโคตรๆ อันนี้ใกล้ถึงยังวะเนี่ย เอาจริงๆนะเราเดินทางมาเร็วมากเลยใช้เวลาเดินทางแป๊บเดียวเองทุกคน เพราะว่ารถเรามันแรงไงครับมากับรถคู่ใจมันก็ธรรมดาแหละครับที่จะส่งของได้ไวขนาดนี้ เอ้าเสียงรถบัก <laughs> เสียงรถบักเดี๋ยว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 อ้าวท่านผู้ชมครับเล่นอยู่ดีๆเมื่อกี้เกมดันหลุดดันค้างเฉย แล้วทีนี้พอเข้าเกมมาใหม่ครับมันดันเล่น save ไอตัวที่ผม save เมื่อกี้ไม่ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาใหม่เอาใหม่ เราเรามาเริ่มส่งพิซซ่ากันใหม่ครับ ปะโถเอ้ยอุตส่าห์เล่นตั้งนานเกมดันหลุดดันค้างมันน่าจะเป็นที่ตัวเกมมันน่าจะลง mod เยอะเกินไปหรือเปล่าทุกคน ทำให้ตัวเกมเนี่ยมันมันชอบเด้งชอบหลุดครับ โอเคนี่ผมแบบเพิ่งเริ่มเกมมาใหม่แล้วยังไม่ได้ save อะไรเลยนะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดูดิดูแผนที่ดิ โอ้โหยังไม่มีร้านอะไรให้เราไปส่งเลยเนี่ยเราจะขับรถเล่นแล้วกันนะครับผมไปหาเกมตำรวจเล่นดีกว่าอะไหนๆก็ไม่มีอะไรทำละ ได้เลย เอารถพิซซ่าไปหาป่วนตำรวจเล่นดีกว่า ตำรวจอยู่ไหนจ้าตำรวจอยู่ไหนนี่ไงเจอแล้ว มา มาลองความเร็วกับรถพิซซ่าสักหน่อยครับว่า ตำรวจกับรถพิซซ่าเนี่ยอ่า รถใครจะแรงกว่ากันเอาตำรวจลงไปไฟก่อนนะครับผมให้ดาวมันขึ้นเป็นสองดาว ตำรวจจะได้โหดกว่านี้ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีรถอันนี้ด้วย โอ้โหโคตรเท่เลย แล้วขับได้ไหมเนี่ย ขับได้ไหมลองดูสิ เอา ขับได้แต่ทำไมรถหน้าเป็นแบบนี้วะเนี่ย <laughs> เดี๋ยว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 กลับไปเอารถพิซซ่าเราดีกว่า สองดาวเรียบร้อยโอเคครับได้เวลาเคลียร์แล้วครับจังหวะนี้อุ้ยรถติดรถติด ไปครับท่านผู้ชมครับ มาดิจ้าก็มาดิจ้า <laughs> ทำไมหน้าซีเจเป็นแบบนั้น มาดิครับจ่ามาดิครับจ่าสเต็ปการหลบของพี่มันเซียนแล้วน้อง ไม่งี้ อุ้ยเดี๋ยวทางนี้ไปไม่ได้ทางนี้ไปไม่ได้ โอ้ยอุ้ยเกือบชนคนผู้หญิงขออภัยด้วยครับ เดี๋ยวเราเอา รถเราไปลองทางแบ็กกันสักหน่อยครับท่านผู้ชม เออว่ารถเราในโหดสักแค่ไหน เดี๋ยวเมื่อกี้มาเกณฑ์ตำรวจตอนนี้มันจะเอารถมาลองทางแดกเลยเฮ้ย มันยังไงกันแน่วะเนี่ย มาตำรวจก็ไม่กลัวครับ มาครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาลองทางแดกกันนะครับ ไปแล้วครับโอม <laughs> ได้หมดถ้าสดชื่น ร้อยเก้าห้าร้อยเก้าหก สองร้อยไปโอ้โหโคตรแรงครับ สุดครับผมสุด เบรกเบรกเบรกโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวตำรวจหายไปไหนหมดว่าทำไมไม่มาจับผมเนี่ย ยกล้อเป็นไง <laughs> ก็ส่งพิซซ่ายกล้อมาอย่างเอา ว่างจัดครับผม ซี เจ ว่างจัดไม่มีอะไรทำ เฮ้ยยกล้อก็ได้ตังค์ว่ะ อย่างนี้เราก็ไม่ต้องไปหาตังค์ครับผมรถมันยกล้อเล่นเราก็มีเงินใช้แล้ว <laughs> อาชีพอะไรวะเนี่ย อาชีพยกล้ออ่ะเฮ้ยว่าไงวัยรุ่นอเมริกาพวกนายเก่าหรือเปล่าฮะ ให้เรียงตัวเนี่ยให้เรียงตัวเลยให้ให้เรียงตัวเลยอุ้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 ยไม่ไหวครับไม่ไหวครับผมโดนลุมครับ ต้องไปก่อนจังหวะนี้ หมอปั๊บ ไปส่งพิซซ่าต่อเป็นไงเรา โคตรเฟี้ยวโคตรที่ เข้าโค้งโหด ขับแบบ first person สักหน่อย นี่ส่งพิซซ่าแบบ first person <laughs> เอาไงอะชะอะชะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหยหลบได้ไงวะเนี่ย ส่งพิซซ่าแบบ first person ครับ โคตรเท่เลยที่ตรงไหนวะ โอ้โหตำรวจยังตามไม่ทันนะครับทุกคนคิดดูเอาอุ้ย <laughs> เมื่อกี้ชนใครวะเนี่ยตายตายหาแล้วยังเนี่ยโอ้ไม่ตายไม่ตายตกใจหมดนึกว่าจะทำคนตาย ซิ่งต่อไม่รอแล้วนะ โอ้โหตำรวจอ่อนมากเลยทุกคนนะครับ แม่งจับผมไม่ได้เลยเนี่ย หมอบใส่อีก อุ้ย อะไรวะเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรวะเกือบตาย คิดซะว่าคลิปนี้เป็นการมารีวิวรถมอเตอร์ไซค์แล้วกันนะครับผมนะ <laughs> กะว่าจะมาทำรายการส่งพิซซ่าแต่ดันส่งพิซซ่าไม่สำเร็จครับเพราะเกมมันหลุดมันค้างครับท่านผู้ชม เออเกมหลุดค้างก็เลยไม่ได้เล่นเลย ลง save เกมมาก็เล่นไม่ได้อีก ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกัน เออสงสัยลง mod เยอะเกินไปแล้วมันทำให้ตัวเกมมันเด้งมั้งอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ะ แต่ที่รู้ๆคือเล่นไม่ได้อะไรวะเนี่ย อู้ถนนเส้นนี้สวยมากเลย อู้อู้ แล้วเราเข้าไปส่งพิซซ่ากันที่สนามบินกันสักหน่อย เข้าได้หรือเปล่าวะ มันไม่มีทางเข้านะ เฮ้ยผมรู้ละกระโดดเข้าตรงนี้ได้ไหม โอ้โหกะว่าจะกระโดดเข้าสักหน่อยเออเอออะไรวะเนี่ย <laughs> กะว่าจะกระโดดขึ้นสนามบินสักหน่อยไม่รู้มันขึ้นได้หรือเปล่า มันน่าจะมีทางเข้าละมั้ง คิดว่านะมันคิดว่ามันน่าจะมีทางเข้าแต่ผมลองขับไปดูเรื่อยๆก่อนมีทางเข้าหรือเปล่า ไม่เห็นมีเลย อันนี้คือสุดแล้วใช่ไหม โอ้ยทางนี้ทางนี้ โอ้ตรงนี้มันก็เป็นเมืองเลยนี่หว่า อ๋อนี่ไงทางเข้าเจอละเจอละ ไปเราไปส่งพิซซ่าที่สนามบิน You need higher flying skill start access the airport เขาบอกว่าต้องมี skill สูงขั้นสูงในการเริ่มที่จะขับเครื่องบินนะครับผม อ่ะ ตอนนี้เราต้อง ต้องต้องไปเรียนทำใบขับขี่เครื่องบินมาก่อนเขาบอกว่าแบบนี้นะครับเออ มันต้องมีทางเข้าสักที่สิวะ หรือว่าไม่น่าจะเข้าได้ละ ไม่น่าจะเข้าได้แล้วปะไม่น่าจะเข้าได้นะครับ เอ้ยผมเจอแล้วเข้ายังไงนี่ไง วิธีเข้าสนามบิน โอ้โหโดดไม่ถึง เกือบนิดเดียวนิดเดียว เฮ้ยเฮ้ยผมรู้แล้วเราต้องไปขโมยรถคันนี้มา อ่า ฉลาด นี่คิดแผนออกแล้วอ่าอะไรวะเนี่ย แล้วผมก็ตั้งท่าตั้งท่าขึ้นแบบนี้ครับ แล้วเราก็ ทำการไปขับมาใหม่ครับมาแต่ไกลๆแรงๆเลย เอ้า นี่อย่างวะ เฮ้ยเดี๋ยวรถรถมันจะหาย เอาขึ้นมา CJ เร็วๆ เดี๋ยวรถคันนั้นมันจะหายครับ ต้องรีบ ขับมาด้วยความเร็วสูงอ้าวผมเลี้ยวไม่ได้ว่ะ มาดูกันว่าจะขึ้นได้หรือเปล่า นี่เป็นไง <laughs> อย่างเฟี้ยว มาดูว่าจะเอ๊ะมันจะติดดาวหรือเปล่าทุกคน ผมเข้าสนามบินมาแล้วมันจะติดดาวไหมเนี่ย แต่ไม่เห็นติดนะ ไม่เห็นติดดาวเลยว่ะ เอ๊ะปกติถ้าเป็นใน จี ที เอ วี เนี่ยมันติดดาวแล้วนั่นเนี่ย มีเครื่องบินให้ขับเล่นไหมอุ้ยอุ้ยมีเครื่องบินด้วยมีเครื่องบินด้วย พี่ขับได้หรือเปล่าวะ จากเด็กพิซซ่าสู่การขับเครื่องบิน ขับได้หรือเปล่าลองขับดูสิ แล้วมันขับยังไงอะ อ๋ออ๋ออ๋อรู้ละจำได้ละ อ่ะทำไมมันเลี้ยวไม่ไป อ๋อ ตัว อี อ๋อรู้ละรู้ละ มามาแล้วเรามาลองขับเครื่องบินกันครับทุกคนครับ <laughs> อะไรวะเนี่ย จากเด็กพิซซ่าตอนนี้มาขับเครื่องบินละเออจะขับเครื่องบินไปส่งพิซซ่าตอนนี้ เอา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 เดี๋ยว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 ไอ้ยังวะ ขึ้นขึ้นขึ้นอ๋อ เอาวะ เอาวะ เอาแล้วทำไมมุมกล้องมาหันแบบเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวทำไมเลี้ยวไม่ไป ทำไมเลี้ยวไม่ไป เดี๋ยว เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายสิ อ๋อ มันต้องเลี้ยวแบบนี้ เออเอาอย่างที่เอออย่าบักอย่าบัก อย่าอย่าอย่าอู้ขับยากนะเนี่ย ขับโคตรยากเลยบังคับโคตรยากเลย อ๋อมันบังคับตัวนี้ก็ได้ก็ไม่บอก เอาละครับผมได้เวลาที่เราจะไป landing กลาง ใจกลางเมืองแล้วครับ ยังไงโคตรที่เอาเอารู้สึกว่า map จะ bug นะครับผม อย่าเพิ่ง bug สิลูกอย่าเพิ่ง bug สิ เอาหน้าลงตัวไหนวะเนี่ย ทำไมหน้ามันเชิดขึ้นแบบนี้เอา เอาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยลง